สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่จ่อยมาอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แม่จ่อยสิเฮ็ดกุ้งอบวุ้นเส้นให้เพื่อนๆกินค่ะ มีกุ้งตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แล้วก็ เครื่องปรุงรสค่ะ น้ำหมักค่ะ อันนี้วุ้นเส้นค่ะพี่น้อง อันนี้ผักค่ะ เดี๋ยวแม่จ่อยสิเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อถ้ากินเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจักหน่อยเด้อเดี๋ยวเฮ็ดแล้วสิส่งไปให้กินเด้อพี่น้องเด้ออยากกินนำกันบ่ล่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสิแซ่บบ่แซ่บก็ออกมาเบิ่งกัน <laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้องเด้อถ้ากินเด้อ อันน้ำกุ้งลงไป เห็นบ่กุ้ง กุ้งเนาะ เอาใส่ตูดกระทะลงไป กุ้งลงก่อน กุ้งลงไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีรากผักชีนั่นแหละอยู่ตารางอ่ะพี่น้อง รากผักชี อืม แล้วก็มาเอาวุ้นเส้น ไปคลุกเข้าไว้มันหั่นน่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวเอาผักมาใส่เล็กน้อย เพื่อเพิ่มความหอม โอ้บ่ถึงสิบนาทีดอกพี่น้องก็ได้กินแล้วเห็นบ่ อาหารมื้อนี้ของแม่ยายจ่อยกับลูกๆมากินกัน เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่เป็นตาแซ่บบ่ <laughs> เดี๋ยวมากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มากินข้าวนำกันมื้อนี้กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวลูกๆเพิ่นสิมากินนำ มื้อนี้เพิ่นว่าสิมากินข้าวว่าซั่นแม่ยายจ่อยก็เลยเฮ็ดกับข้าวให้กิน อยากกินกุ้งอบวุ้นเส้นว่าซั่นแม่ว่าซั่นเอ้านี่มันจะจัดให้ว่าซั่นแซ่บบ่แซ่บกินเอาเด้อว่าซั่น <laughs> เห็นบ่ <laughs> อืม หนึ่งสองอ้าว แซ่บบ่บักหลาคำแพง บาดโถ คือกินคำใหญ่แท้ ปูดโถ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  มื้อนี้แม่เฮ็ด กุ้งอบวุ้นเส้นให้กินแม่นบ่บักหลาแม่นบ่
แม่น
โอ้ยเนาะ เบิ่งแหน่ พุ่นน่ะ กินให้เพิ่นเบิ่งแหน่บักหลาแซ่บบ่ ปู๊ยเบิ่งแหน่ กุ้งคำใหญ่ๆคำโตๆ บู๊ดกุ้งอบวุ้นเส้น ของอีแม่ แม่ยายจ่อยเฮ็ดให้กินให้ลูกชายหลากิน อืม เบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะกินงบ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 อยู่ผู้เดียวพุ่นน่ะ บาดโถ พุ่นน่ะ แซ่บบ่บักหลาคำแพงแซ่บบ่ อืม พุ่นน่ะพุ่นน่ะ คำทอยเฮียนพุ่นน่ะ โกยเอาโกยเอาคือสิหิวหลายเนาะบักหลาเนาะพุ่นน่ะ บูดบูดบูดตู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  โอ้ยหิวมาบ่บักหลาหิวมาบ่ อืม เห็นบ่ กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ เพื่อนๆวันนี้แม่จ่อยเฮ็ด กุ้งอบวุ้นเส้นให้ลูกชายกินเพิ่นมาหา ก็เลยเห็นกุ้งอบวุ้นเส้นให้ลูกชายรับประทานค่ะ โอ้ยสมใจอยู่ดอกล่ะ เห็นบ่ คำทอยเฮียนนี่กินหยังก็ได้ โอ้ อื้อหื
กุ้งน้อย
อกุ้งน้อยว่าติบ้าบ่น้อยเด้บักหล่า มีแต่กุ้งตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเด้อน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะงับบัก
งอนงอนมาก เอาเขา
งับว่าติว้าย แซ่บติบักหล่าแซ่บบ่ แม่เฮ็ดแซ่บบ่บักหล่าแซ่บบ่เอ้ยเอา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 แซ่บก็กินบักหล่าเอากินมันแซ่บเด้อ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย แม่ยายจ่อยเฮ็ดอาหารให้ลูกชายกิน โอ้ยดีใจหลายที่ลูกมากินข้าวนำมื้อนี้ เฮ็ดยำวุ้นเส้นให้ลูกกินค่ะ พี่น้องเอ้ย
หมูอบวุ้นเส้น
เออ เห็นบ่เออ โอ้ยเห็นลูกกินก็อิ่มใจแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย มึงติล่ะลูกกินแซ่บ